วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการทำคลิปซูมแบบนี้ค่ะ ให้เราเลือกอัตราส่วนที่เหมาะกับวิดีโอของเราได้เลยค่ะ พอได้แล้วให้ไปเลือกวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาโค้ชน้อยดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ Pixabay นะคะ พอได้แล้วก็ให้เลื่อนไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็กด play ดูค่ะ วิดีโอที่โค้ชน้อยโหลดมามันค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะโค้ชน้อยก็ จะตัดออกเป็นบางส่วนนะคะ โค้ชน้อยเอาแค่นี้นะคะ แล้วก็ตัดหางออก แล้วก็ขยับเขาไปข้างหน้าค่ะ หลังจากนั้นใช้นิ้วจิ้มที่วิดีโอแล้วไปตรงที่ แพนและซูมนะคะ ตัวนี้สี่เหลี่ยม2ชิ้นซ้อนกันนะ ตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ ก็เอาขนาดเท่าเดิมค่ะ แต่ตำแหน่งสิ้นสุดคือช่องที่2เนี่ยโค้ชน้อยจะซูมเขาเข้ามาใกล้ๆนะคะ แบบนี้เราต้องการจุดสิ้นสุดให้เขาหยุดตรงไหนเราก็ พยายามซูมเขาให้ใกล้ที่สุดนะคะ แล้วกดเครื่องหมาย ถูกค่ะ ทีนี้เรามาเพลย์ดูนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ ถ้าเราต้องการให้เขาแบบ เคลื่อนไหวเร็วกว่านี้เนาะ ก็ให้กดที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ไปตรงคำว่าความเร็ว แล้วก็ขยับเขานะคะ ทีนี้เรามากด play ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค ได้ความเร็วตามที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็ ให้ไปนำวิดีโอเข้ามาอีก ไปที่มีเดียค่ะ โค้ชน้อยจะเลือกวิดีโอที่โค้ชน้อยทำการแบ่งปันไว้นะคะ พอได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ ให้ไปที่ layer นะคะ ใช้ขีดแดงๆอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วไปที่ layer ค่ะ ไปตรงสติกเกอร์ โค้ชน้อยจะไปนำสติกเกอร์เป็นกระจกแตกตัวนี้นะคะเข้ามา พอได้แล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ ขยับให้เขาอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วกด play ดูค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็ได้วิดีโอนะคะที่แพนและซูมแล้วนะคะ เราเหลือแต่ว่าเราต้องใส่เสียงดนตรีให้มันเข้ากับบรรยากาศเนาะ แล้วก็ใส่เสียงเอฟเฟกต์เนาะ
เป็นเทคนิคดีๆ เทคนิคหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยากให้โค้ชน้อยทำคลิปวิดีโอสอนการตัดต่อในรูปแบบไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just run away with me, darling.